สวัสดีครับมาพบกับห้องเรียนครูติ๊กนะครับวันนี้ห้องเรียนครูติ๊กก็จะอยู่ในการแนะนำ การวัดผลผู้เรียนแบบออนไลน์ด้วย Google Form นะครับซึ่งเดินทางมาถึงตอนที่ 7 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้นะครับตอนที่ 7 นี้นะครับก็จะเป็นการนำคะแนนจาก Google Form นะครับเข้าไปยัง Google Classroom นะครับซึ่งจะทำให้เรานั้นนะครับสามารถเก็บรวบรวมคะแนนต่างๆ ที่เกิดจาก Google Form หรือคะแนนต่างๆ ที่เกิดจากการเรียนการสอนของคุณครูนะครับ เข้าไปอยู่ใน Google Classroom นะครับจากนั้นเราสามารถ Export นะครับ ออกมาเป็น Excel นะครับ เอาไปตัดเกรดได้นะครับก็จะมีประโยชน์ต่อผู้สอนนะครับในสอนวิชาออนไลน์นะครับในห้องเรียน Google Classroom นะครับจาก Google Form นั่นเองนะครับ จะมีวิธีการยากง่ายเพียงใดนะครับก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนไปรับชมฝากไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับแล้วไปพบกับการนำคะแนนจาก Google Form ไปยัง Google Classroom กันได้เลยครับ นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตอนที่ 7 แล้วนะครับซึ่ง เป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์การวัดผลผู้เรียนแบบออนไลน์ด้วย Google Form นะครับ ซึ่งตอนที่ 7 นี้ก็จะกล่าวถึงการนำเอาคะแนนนะครับมาเชื่อมกับ Google Classroom เพื่อทำให้ Google Classroom นั้นสามารถดึงคะแนนจาก Google Form เข้ามาร่วมกับคะแนนอื่นๆนะครับเพื่อให้ได้คะแนนรวมเพื่อส่งปลายภาคแล้วก็ สามารถไปตัดเกรดนะครับออกเป็นไฟล์ Excel ได้นั่นเองนะครับก็จะมีวิธีการที่ง่ายๆนะครับดังนี้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนั้น เปิดนะครับ Google Classroom ของเรานะครับขึ้นมานะครับนี่ของผมอยู่ตรงนี้ก็เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับต้องใช้ ที่สำคัญนะครับก็ถ้าต้องการอยากให้ดึงคะแนนเข้ามาได้นะครับ ก็ควรจะเลือกเป็น Gmail ที่เป็นของวิทยาลัยนะครับหรือเป็น G Suite หรือ เป็นขององค์กรนะครับอย่างเช่นนี้ของผมก็เป็นอีเมลของโรงเรียนนะครับก็จะสามารถดึงคะแนนเข้ามาได้เลยนั่นเองนะครับสมมุติผมเลือกเอาวิชาการสร้าง ภาพเคลื่อนไหวในคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับนี่ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่งานของชั้นเรียนตรงนี้นะครับเมนูตรงนี้ก็คลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนของงานของชั้นเรียนตรงนี้แหละครับนะครับจะมีปุ่มสร้างอยู่เห็นไหมครับปุ่มสร้างเราก็คลิกไปนะครับ ทีนี้ นะครับการที่จะเอาแบบทดสอบหรือข้อสอบจาก Google Form มาใช้นะครับจะหยิบมาใช้ได้2ส่วนก็คือเราจะประกาศเป็นงานหรือจะประกาศเป็นแบบทดสอบนะครับ แต่ถ้าเราต้องการอยากจะให้มีคะแนนนะครับดึงคะแนนเข้ามาจาก Google Form มายัง Google Classroom เนี่ยนะครับเราก็ต้องดึงมา ในรูปแบบของแบบทดสอบนะครับ แต่ในทางเดียวกันนะครับถ้าเราต้องการอยากจะทำเป็นงานเราก็สามารถเอา Google Form นั้นมาใส่ ในส่วนของงานก็ได้แต่จะไม่สามารถดึงคะแนนได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะเลือกแบบทดสอบนะครับแบบงานแบบทดสอบตรงนี้แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ นี่ จะสังเกตเห็นว่า มีคำว่า blank quiz ตรงนี้ขึ้นมาให้เราเห็นไหมครับ แล้วก็มี ให้เราปุ่มให้เรากดนะครับก็คือการนำเข้าคะแนนตรงนี้เห็นไหมครับจะมีปุ่มถ้าเราปิดเขาก็จะไม่นำเข้าคะแนนแต่ถ้าเปิดก็จะนำเข้าคะแนนนี่นะครับจะมีปุ่มตรงนี้ให้นะครับ จากนั้นเราก็มาตั้งชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่านี่นะครับข้อสอบกลางภาคเรียนวิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหวเบื้องต้นประมาณนี้นะครับส่วนบรรทัดต่อมาก็เป็นคำแนะนำนะครับ เขาวงเล็บไม่บังคับก็คือจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เราก็ควรจะใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นข้อความประมาณว่า นี่นะครับให้นักเรียนคลิกแบบทดสอบที่ครูแนบมานี้ โดยกำหนดเวลาในการทำข้อสอบ60นาทีนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนักเรียนนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับนี่ ข้อสอบที่เขาเป็น blank quiz มาให้เนี่ยเขาสร้างโดยอัตโนมัตินะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้เพราะว่าเรามีคลังข้อสอบอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถไปหยิบเอามาจาก Google Form ที่เราทำไว้นั่นเองนะครับอันนี้เราก็ปิดออกไปนะครับนี่ปิดออกไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับสังเกตสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับที่เขียนว่าเพิ่มมาจากไดนะครับเพราะว่าคลังข้อสอบของเพื่อนๆเราเนี่ยนะครับ ที่ผมแนะนำไว้ตอนต้นเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ที่คลังข้อสอบซึ่งอยู่ใน Google Drive นั่นเองนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีข้อสอบที่ทำไว้ในส่วนแหล่งอื่นก็สามารถดึงมาใช้ได้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะพาไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้ที่ Google Drive นะครับก็คลิกเลยครับ นะครับจากนั้นนะครับ เราก็ไปดูกันนะครับ ผมทำไว้นะครับ นี่เราก็มาดูว่าแบบทดสอบ สมมุติผมเอาอันนี้นะครับนี่ หน่วยที่3นี่นะครับผมคลิกตรงนี้นะครับถ้าเราเลือกได้แล้วนะครับเราก็คลิกแล้วก็กดแทรกครับ นี่เห็นไหมครับมาแล้วแบบทดสอบมาสมมุติผมเลือกเอาแบบที่3นะครับหน่วยที่3มาใช้นะครับ สังเกตเราปุ่มนำเข้าคะแนนก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมครับนี่ นะครับนี่นะครับแล้วก็ มาในส่วนขวามือนะครับ ก็เป็นสำหรับอันนี้ก็เป็นรายวิชาอะไรที่เราจะใช้นะครับสมมติว่าผมใช้กับวิชาการสร้างภาพเคลื่อนไหววิชาเดียวก็คลิกแค่ตรง วิชานี้วิชาเดียวนะครับเราสามารถเลือกเอา ห้องไหนก็ได้นะครับที่ เรียนวิชาเดียวกับเรานะครับเราก็สามารถติ๊กได้นั่นเองนะครับ ต่อมาส่วนของนักเรียนทั้งหมดไหมนะครับ ในส่วนของนักเรียนทั้งหมดนี้ก็จะ หมายถึงว่าถ้าต้องการให้นักเรียนทั้งหมดทั้งห้องเนี่ยนะครับสามารถเข้าสอบได้ก็ คลิกทั้งหมดนะครับหรือว่าบางทีนะครับนักเรียน บางคนสอบตกแล้วเราต้องการอยากจะให้เขาสอบซ่อมก็สามารถติ๊กเฉพาะรายชื่อ นักเรียนที่ต้องการสอบซ่อมนั่นเองนะครับคนอื่นที่สอบผ่านแล้วก็ไม่ต้องติ๊กข้อมูลให้เขานะครับ เขาก็จะไม่สามารถเข้ามาได้จะเข้าได้เฉพาะคนที่ติ๊กเครื่องหมายถูก หรือให้เขามาสอบซ่อมหรือสอบแก้ตัวนั่นเองนะครับส่วนระดับคะแนนนะครับส่วนระดับคะแนนตอนนี้ปกติเขาจะตั้งอยู่ที่100นะครับเราจะตั้งค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นะตามที่เราต้องการซึ่งมันจะไปตรงกันกับแบบทดสอบ ในคลังข้อสอบที่เราทำไว้ใน Google Form นะครับสมมุติว่าเราตั้ง ไว้ที่30 คะแนนนะครับก็จะ3คะแนนแต่ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้นะครับเพื่อนๆจำไม่ได้ แล้วเราดึงข้อสอบมาเนี่ยข้อสอบของจาก Google Form เนี่ยมีคะแนนแค่เพียง20 คะแนนนะครับแต่ว่าเราใส่ตรงนี้เป็น30นะครับระบบก็จะเจนใหม่ให้เราเป็น20คะแนนตามแบบทดสอบนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องคะแนนตรงนี้นะครับเพราะว่า เขาจะเจนตามคะแนนที่ได้มาจาก Google Form นั่นเองนะครับซึ่ง Google Form ทำไว้20คะแนน เราใส่ไว้50หรือ30ยังไงก็จะเหลือแค่20คะแนนเช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ ส่วนกำหนดเวลาเราก็กำหนดเวลานะครับ ควรจะกำหนดเวลาเดียวกับวันที่เราจะให้เด็กสอบนะครับเราจะกำหนดวันไหนซึ่งตอนนี้วันที่2กันยาเราก็กำหนดไว้ที่2กันยาก็ได้นะครับ ซึ่ง เวลาของ Google Classroom เนี่ยเขาจะเหลื่อมไป1วันอยู่แล้วนะครับเราก็ตั้งวันที่2ก็ได้พรุ่งนี้นะครับแล้วก็เวลาเราก็กำหนดเวลาก็ได้ถ้าไม่กำหนดเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาที่ประมาณ 23:50 19 นาทีเกือบเที่ยงคืนนะครับเราก็กำหนด นี่ผมกำหนด 16.30 นั่นเองนะครับ หัวข้อเอาไปไว้หัวข้อไหนนะครับเอาไปไว้หัวข้อไหน สมมุติเราอยากจะสอบกลางภาคไว้อยู่ท้ายหน่วยไหนนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้ สมมุติผมเอาไว้ที่หน่วยที่ 5 นี้ นะครับ ก็เป็นข้อสอบ กลางภาคเรียนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน เรื่องของค่ากำหนดต่างๆ ที่อยู่ใน Google Form ยกตัวอย่างเช่น เวลาในการทำข้อสอบนะครับจับเวลาในการทำข้อสอบ เลือกเปิดปิดในข้อสอบนั้นก็จะไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็จะอยู่คนละส่วนกันกับการตั้งค่าณตรงนี้นะครับ ส่วนการกำหนดเวลาในข้อสอบ สมมติว่าเรากำหนดไว้ที่ 60 นาทีนะครับ เราก็ต้องไปตั้ง ข้อสอบของ Google Form นะครับ ให้อยู่ที่ 60 นาทีเช่นเดียวกันนะครับนะก็จะทำให้แมทกันระหว่าง Google Form กับ Google Classroom นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนเราก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ เพราะเราให้คะแนนโดยอัตโนมัติที่มาจาก Google Form อยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด ตรงที่เนี่ยครับมอบหมายก็กดเลยครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ก็เป็นการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนไปดูในหน่วยที่ 5 นะครับนี่ตรงนี้ข้อสอบนะครับ ข้อสอบกลางภาคเรียนวิชา การสร้างภาพเคลื่อนไหวก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถ drag นะครับ drag เมาส์ออกมาวางอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับนี่ กำหนดครบเวลาวันพรุ่งนี้นะครับนี่ นะก็จะมอบหมายให้นักเรียน 7 คนนะครับ เด็กก็จะเข้ามาทำข้อสอบในวัน พรุ่งนี้นะครับ ก็คือหมดเวลา 16.30 น.นะครับ ใช้เวลา 60 นาทีตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ คำอธิบายต่างๆของ ข้อสอบที่เราเขียนไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้เราก็จะมาดูกันว่าหลังจากที่นักเรียนนั้นนะครับ เข้ามาทำแบบทดสอบกันครบแล้วนะครับ แล้วเราจะมีวิธีการดึงคะแนนเข้ามาอย่างไรนะครับ และแล้วนะครับก็ มาถึงนะครับวันที่กำหนดของส่งข้อสอบเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีนักเรียนเนี่ยนะครับลองคลิกเข้ามาดูนี่นะครับ จะมีนักเรียน ทั้งหมด 7 คนนะครับ ส่งแล้ว 5 คนนะครับ ยังไม่ส่งข้อสอบมา 2 คนนะครับ นะเราก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะตรงนี้เลยนะครับ ตรงเลข5เนี่ยนะครับนี่นะครับ ก็จะมีนักเรียนนะครับส่งข้อสอบมาแล้วทั้งหมด 5 คนนะครับ และยังไม่ได้สอบอีก 2 คนนะเลยกำหนดเวลาแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าคะแนนเนี่ยยังไม่มาโชว์เห็นไหมครับ ยังไม่มาโชว์ในนี้ ดังนั้นนะครับ เราจะต้อง กดปุ่มนี่นะครับนำเข้าคะแนนนะครับนำเข้าคะแนนกดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปปั๊บจะมี pop-up แจ้งขึ้นมาว่านำเข้าคะแนนคุณต้องแน่ใจหรือไม่ คุณแน่ใจหรือไม่ว่า จะนำเข้าคะแนนจาก ข้อสอบที่เราได้ตั้งชื่อไว้นะครับ การนำเข้าคะแนนจะเขียนทับคะแนนปัจจุบัน ใน Classroom นะครับ อันนี้กรณีนี้หมายความว่า เราตั้งคะแนนไว้เท่าไหร่นะครับ สมมุติเราตั้งไว้ที่ 30 เนี่ย ถ้า คะแนนที่เราดึงเข้ามาเนี่ยนะครับมีคะแนนเต็มแค่20นะครับเขาก็จะทับคะแนน30เราก็จะเหลือ20คะแนนนะครับตาม Google Form นั่นเองนะครับ ถ้าพอพร้อมแล้วก็กดนำเข้าเลยครับ นี่พอกดนำเข้าสังเกตเห็นไหมครับคะแนนก็จะเป็น11เต็ม30นะครับ15เต็ม30อันนี้ในโรงเรียนยังเป็น30อยู่เพราะว่าผมตั้งคะแนนตรงกันกับข้อสอบปลายภาคก็คือ30คะแนน ดังนั้นนะครับเด็กก็จะ มีคะแนนที่ตรงกัน30พอดีนะครับ คะแนนก็เข้ามาเลยเห็นไหมครับนี่คะแนนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นฉบับล่างนะครับ สำหรับในกรณีที่เป็น คะแนนยังเป็นฉบับล่างอยู่นะครับก็ระบบก็จะเอาไว้เผื่อให้เรา ในตัวไปตรวจในส่วนที่เป็นข้อสอบที่เป็นแนวข้อเขียนนะครับหรือที่เป็นตอบแบบสั้นตอบแบบยาวนะครับหรือเป็นคำอธิบายต่างๆที่อยู่ใน ข้อสอบ Google Form นะครับซึ่งระบบไม่สามารถตรวจได้เองดังนั้นคุณครูก็สามารถคลิกเข้าไปตรวจนะครับ ข้อสอบของแต่ละคนจากนั้นก็มาบวกคะแนนเพิ่มเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของคุณมินตาได้18นะครับถ้า เขาทำข้อเขียนแล้วได้สูงกว่า18นะครับก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับก็ใส่เป็น20อย่างเงี้ยนะครับก็ สามารถทำได้นะครับก็จะกลายเป็น20กำลังบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นฉบับล่าง20อย่างเงี้ยครับ สามารถเพิ่มคะแนนนักเรียนของแต่ละคนได้นะครับ นี่ครับ ใส่เข้ามาก็มี23นะครับแต่คนนี้ยังไม่เคยส่งเลยก็ยัง0อยู่นะครับเราก็สามารถใส่นะครับ0ได้อย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วจากนั้นนะครับตอนนี้เรายังแก้ไขคะแนนอะไรของนักเรียนนักศึกษาได้อยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเรากด ตรงนี้นะครับส่งนี่นะครับคลิกทั้งหมดเลยนะครับคลิกทั้งหมดเลย รวมถึงคนนี้ด้วยนะครับคลิกทั้งหมดเลย นะฮะแล้วก็กดส่งคืนนะครับนี่นะครับ ต้องการส่งคืนงานไปที่ไม่ได้ส่งไหมนะครับเราก็บอกส่งคืนนะส่งคืนทั้งหมดเลยนะครับก็ส่งคืน นี่นะครับส่งงานคืนให้กับนักเรียน7คนไหมแล้วก็ยืนยันการส่งคะแนนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้รับคะแนนจะได้เห็นคะแนนของตัวเองที่อยู่ใน ผังของคะแนนแล้วนะครับก็กดส่งคืนเลยนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับคะแนนก็จะมาปรากฏแล้วเห็นไหมครับ นี่คะแนนก็จะมาปรากฏทั้ง7คนแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ย้อนกลับไปดูคะแนนนะครับ ในส่วนของคะแนนนะครับกลับมาสู่หน้า stream แล้วก็อยู่ส่วนของหน้าคะแนนก็คลิกเข้าไปนะครับ นะเราจะเห็นคะแนนของข้อสอบกลางภาคอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ นะครับ คะแนนเฉลี่ยของชั้นเรียนอยู่ประมาณสัก15นะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับคะแนนก็จะถูกบันทึกไว้ใน Google Classroom เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ง่ายไหมครับสำหรับวิธีการนำเอาคะแนนจาก Google Form เอามาใช้ร่วมกับ Google Classroom นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับวิชาที่ใช้สอนออนไลน์ในขณะนี้นะครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดก็เหมาะสำหรับ การเรียนการสอนออนไลน์นะครับก็สามารถ ใช้วิธีการสอบออนไลน์ด้วย Google Form นะครับแล้วดึงคะแนนเข้ามา Google Classroom นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะเก็บ ผลงานของนักเรียนหรือ วัดประสิทธิผลหรือประสิทธิภาพนะครับการเรียนการสอนของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยประการใดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะเข้ามาตอบและเข้ามาหาคำตอบให้เพื่อนๆทุกคนนะครับก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำทั้งหมด7ตอนนะครับในส่วนของ การแนะนำการวัดผลผู้เรียนแบบออนไลน์ด้วย Google Form นะครับ ซึ่ง Google Form นั้นนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่มีประสิทธิภาพและมีประโยชน์มากของ Google นะครับที่ทำให้เรานั้นได้สร้างแบบทดสอบแบบออนไลน์นะครับได้ดังใจนึกเลยนะครับไม่ว่าจะ สร้างแบบ ประเมินความพึงพอใจก็สามารถทำได้ทำแบบทดสอบแบบ อัตนัยก็ทำได้หรือแบบ ตอบสั้นๆก็สามารถทำได้นะครับมีหลากหลายให้เราเลือกนะครับก็เป็น แอปพลิเคชันดีๆนะครับที่ทาง Google นั้นได้สรรสร้างให้เราใช้งานกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำเอา Google Form ไปใช้งานได้นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ซีรีส์ การแนะนำการวัดผลผู้เรียนแบบออนไลน์ด้วย Google Form ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากไว้เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ช่วยแชร์ช่วยไลค์ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ